สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มี FBIQQ นะครับเข้าใหม่นะครับรุ่นศูนย์หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ตัวขายดีเลยนะครับวันนี้เข้าใหม่ครับ ปอกแน่นหนานะครับปอกแข็ง Kydex นะครับเข้ารูปแน่นหนานะครับมีตัวล็อกเข็มขัดนะครับผมสองสองล็อกนะครับ ปอกแน่นหนาไม่มีหลุดนะครับเขย่าไม่มีเสียงไม่มีหลุดแน่นอนรับประกันให้นะครับผม ดึงออกได้ทันทีนะครับ FBIQQ นะครับของแท้นะครับ เล่มนี้ยาวรวมอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ ใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับสองสีนะครับ ทูโทนนะครับสีดำกับสีเงิน ใบยาวสี่นิ้วนะครับ ทรงสวยมากนะครับผมสันหนาห้ามิลนะครับผม ด้ามจับเป็น จี สิบ นะครับเกรดพรีเมียมนะครับยึดหมุดสองตัวนะครับหมุดเลดเลดหนาๆสองตัวนะครับ เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับเล่มนี้ มาพร้อมปอกเข้าปอกเข้ารูปนะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ แน่นหนาแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ แข็งแรงนะครับใช้งานหนักได้นะครับ คมกริบนะครับรับประกันความคมให้นะครับผม เนี่ยคมแบบนี้เลยครับ คมหวานเจี๊ยบ สินค้าพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ราคาหกร้อยบาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางชื่อรุ่นว่า เอฟ บี ไอ รุ่นศูนย์หนึ่งนะครับ FBIQQ รุ่นศูนย์หนึ่งนะครับรุ่นนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับทิ้งช่องทางสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือแอดไลน์นะครับตามป้ายนะครับ แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับมีแอดนำหน้านะครับผม แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแกะดูของก่อนจ่ายเงินได้เลยนะครับผม รับประกันสวยตรงปกคมกริบนะครับ ดึงออกได้ทันทีแน่นหนานะครับผม รุ่นนี้ขายดีนะครับเข้ามาใหม่นะครับ ทรงสวยมากนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยดูคลิปนะครับช่วยสั่งซื้อนะครับขอบคุณทุกพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ